สวัสดีครับ วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม ปี 2563 กระผมอาจารย์ DaengGuitar ขอแจ้งข่าวดีไปยังญาติธรรมที่รักและคิดถึงทุกท่านนะครับ กล่าวคือผมจะพูดธรรมะสดๆให้ฟังทาง YouTube ในวันจันทร์ที่ 27 มกราคม ปี 2563 จะเริ่มเวลา 2 ทุ่มตรงหรือ 20 นาฬิกาไปจนถึงประมาณ 3 ทุ่ม หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ไม่แน่นะฮะ ก็คือผมจะพูดธรรมะสดๆให้ฟังทาง YouTube ในวันจันทร์ที่ 27 มกราคม ปี 2563 เริ่มเวลา 2 ทุ่มตรงไปถึงประมาณ 3 ทุ่มนะฮะ ก็รายละเอียดที่จะพูดก็มีดังนี้ข้อหนึ่งก็คือจะมีการสนทนาธรรมในหัวข้อธรรมะเพื่อพระนิพพาน ข้อ 2 จะพูดเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานอบรมธรรมะที่กำลังจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2563 ที่วัดหนองขริ้น อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือจะแจ้งวิธีการเดินทางมาวัดนะครับ ให้ท่านทราบว่าจะมากันได้แบบใดบ้าง เพราะว่าในช่วงที่เปิดให้รับสมัคร มีคนสมัครทาง LINE ID แล้วก็ทางโทรศัพท์นั้นทางเลขาผมก็มาเรียนให้ทราบว่ามีคนสมัครมาล้นหลามแล้วครับ คาดไม่ถึงว่าจะมากถึงขนาดนี้ ก็เดี๋ยวในวันจันทร์ที่ 27 มกราคมจะเล่าให้ฟัง ขอทบทวนอีกครั้งนะครับ ในวันจันทร์ที่ 27 มกราคม ปี 2563 นี้ กระผมอาจารย์ DaengGuitar จะพูดธรรมะสดๆให้ฟังทาง YouTube เริ่มต้นตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาไปถึง 21 นาฬิกา จะเรียกว่า 2 ทุ่มตรงไปถึง 3 ทุ่มนะครับ อย่าลืมมารับฟังกัน รายละเอียดที่จะพูดให้รับฟังก็คือสนทนาธรรมเพื่อพระนิพพาน อันที่สองรายละเอียดการจัดงานอบรมธรรมะที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2563 พร้อมกับจะเล่ารายละเอียดต่างๆให้ฟังตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียน การรับป้ายชื่อเพื่อคล้องคอ การรับประทานอาหารกลางวัน แล้วก็รับประทานอาหารในช่วงมื้อเบรก เท่าที่ทราบมา คณะเลขาผู้จัดงานท่านก็มารายงานผมว่าอาหารที่คิดว่าจะมี1อย่างนั้นอาจจะมีถึง3อย่าง ประมาณนั้นนะครับผมก็ดีใจด้วยท่าน ถ้ามีอาหารแบบกับข้าวไทยๆข้าวสวย นะแล้วก็แกงขนมจีนเนี่ยมีกับข้าว3อย่างก็กินกันให้อิ่มเลยนะครับงานนี้ แล้วในช่วงบ่าย3โมงแก่ๆ3โมงเย็นก็ จะพักเบรกกินอีกครั้งหนึ่งก็ คงจะมีพวก ขนมนมเนยผลไม้กาแฟประมาณนั้น นะอันนี้ก็รายงานให้ทราบเรื่องนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะแจ้งวิธีการเดินทางมาวัด หนองขริ้น ตอนนี้ผมอยากเสริมเรื่องหนึ่ง หากท่านว่างๆตอนนี้ลองเปิดคลิปดู มีคน ทำคลิปนะฮะน่าจะชื่อคลิปอย่างนี้นะฮะผม พอดีมีคนก็ทำคลิป ท่องเที่ยว ไหว้พระขาว นะฮะอย่าไหว้เขาเขียนว่าไหว้พระขาวเนี่ย วัด หนองขริ้นเนี่ยคลิปนี้น่าจะมี ในระหว่างนี้หากท่านว่างๆก็ลองเปิดดูเส้นทางหรือว่าดูบรรยากาศภายในวัดได้ คลิปนี้ชื่อคลิปว่า หลวงพ่อขาววัดหนองขริ้นจังหวัดสระบุรี อัปโหลดมา2 เดือน นะในตอนนี้ญาติธรรมที่ว่างๆที่กำลังคิดว่าจะมาฟังธรรมะผมในวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 63 นี้ ลองเปิดใน YouTube ดูนะครับจะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งชื่อว่า หลวงพ่อขาววัดหนองขริ้นจังหวัดสระบุรี มีคนไปถ่ายทำเอาไว้ภาพชัดแจ๋วความยาวประมาณ8 นาที เขาถ่ายเนี่ยอยู่บนถนนยันขับรถเลี้ยวเข้าวัดเลย ดีเหลือเชื่อเลย นะแต่คือผมไม่ได้ทำเองนะไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำ คงจะเป็นพวกที่ชอบพาเที่ยวตามวัดต่างๆ คลิปยาวประมาณ8 นาที นะเขาพาเที่ยววัดหนองขริ้น ท่านลองเปิดดูนะฮะเพื่อจะได้เห็นบรรยากาศการเดินทางมาวัดมายังไง แต่คนที่เขาพามาเนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าจะขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเอากล้องติดบนหมวก เพราะเขาขับรถค่อนข้างจะเร็วตรงมา แล้วก็เลี้ยวเข้าวัดไปเลย นะครับ ลองเปิดดูนะครับคลิปชื่อว่าหลวงพ่อขาววัดหนองขริ้นจังหวัดสระบุรี อย่าลืมนะครับ วันจันทร์ที่ 27 มกราคม ก็คือวันจันทร์ที่ 27 มกราคม ปี 2563 ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มไปถึง 3 ทุ่มอาจารย์DaengGuitarจะพูดธรรมะสดๆให้ฟังนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ